รายวิชา การสร้างทีมงานเพื่อพัฒนางานแบบมืออาชีพ การพัฒนางานแบบมืออาชีพ วิธีการพัฒนางานแบบมืออาชีพ วิธีการพัฒนางานแบบมืออาชีพ เป็นวิธีการพัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะของสมาชิกในทีมงาน วิธีการพัฒนาแบบมืออาชีพประกอบด้วย หนึ่ง ความตั้งใจจริงในการทำงาน intentional สอง การทำงานอย่างต่อเนื่อง ongoing และ สาม เป็นกระบวนการเชิงระบบ systemic process ซึ่งจะก่อให้เกิดเป็นการพัฒนาคุณลักษณะความเป็นมืออาชีพภายในตนเอง การพัฒนาความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติงาน ก็จะส่งผลให้เกิดการยกระดับความรู้ และทักษะของบุคคลให้เกิดเป็นความเชี่ยวชาญได้ ประกอบด้วย ห้า วิธีคือ หนึ่ง การคิดสะท้อนกลับ reflective หมายถึง กระบวนการคิดไตร่ตรอง ทบทวน reflective thinking พินิจพิเคราะห์ และพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบ โดยใช้สติและมีสมาธิ ซึ่งเป็นวิธีการที่ทำให้บุคคลได้ทบทวน และสะท้อนการกระทำของตน ช่วยให้เกิดความเข้าใจและเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ นำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงตนเอง ปรับปรุงงาน และการแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดปัญหาที่ทำให้ประหลาดใจ สอง การสร้างปฏิสัมพันธ์ในทีม Interaction เป็นทักษะในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น ทั้งในทีมงาน และระหว่างทีมงาน หรือเรียกว่า ทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ Human Relations Skill เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากในการสร้างทีมงาน เพราะความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีนั้น มีผลกระทบโดยตรงต่อกระบวนการทำงานเป็นทีม และศักยภาพในการปฏิบัติงาน รูปแบบในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจะดีหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความคาดหวังที่มีต่อกันและกัน Mutual expectation ความพร้อมที่จะเปิดเผยตัวเอง Self disclosure ให้อีกฝ่ายเข้าใจถึงความคาดหวังและความสามารถของตน และความพร้อมที่จะฟังข้อมูลย้อนกลับจากผู้อื่น สาม การเรียนรู้ร่วมกัน Collaborative องค์ประกอบที่สำคัญของการเรียนรู้แบบร่วมมือ ดังนี้ หนึ่ง การพึ่งพากันเชิงบวก Positive Interdependence หมายถึง สมาชิกในกลุ่มทำงานอย่างมีเป้าหมายร่วมกัน โดยที่สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานนั้น มีการแบ่งปันข้อมูลต่างๆในการทำงาน สมาชิกในกลุ่มจะมีความรู้สึกว่าตนประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกคนในกลุ่มประสบความสำเร็จด้วย สมาชิกทุกคนจะได้รับผลประโยชน์ หรือรางวัลผลงานกลุ่มโดยเท่าเทียมกัน สอง การมีปฏิสัมพันธ์ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน Face to face Primitive Interaction เป็นการติดต่อสัมพันธ์กัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การอธิบายความรู้ให้แก่เพื่อนในกลุ่มฟัง เปิดโอกาสให้สมาชิกเสนอแนวความคิดใหม่ๆ เพื่อเลือกในสิ่งที่เหมาะสมที่สุด สาม ความรับผิดชอบของสมาชิกแต่ละบุคคล Individual Accountability เป็นความรับผิดชอบในการเรียนรู้ของสมาชิกแต่ละคน โดยมีการช่วยเหลือส่งเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายกลุ่ม สี่ กระบวนการกลุ่ม Group Process เป็นกระบวนการทำงานที่มีขั้นตอน หรือวิธีการที่จะช่วยให้การดำเนินงานกลุ่มเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือ สมาชิกทุกคนต้องทำความเข้าใจในเป้าหมายการทำงาน วางแผนปฏิบัติงานร่วมกัน ดำเนินงานตามแผน ตลอดจนประเมินผลและปรับปรุงงาน สี่ การผลิตผลงานร่วมกัน Co-production เป็นผลผลิตที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยี ผสมกับความรู้ความชำนาญของสมาชิก และเป็นผลผลิตจะมีพลวัตสูง เพราะมีการปรับรูปแบบ Reconfiguration จากความร่วมกันทำระหว่างสมาชิก ซึ่งนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาเพื่อสร้างคุณค่าและความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งผลผลิตจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนบทบาทการทำงาน หน้าที่รับผิดชอบ และลักษณะงานภายในองค์กรที่นำผลผลิตไปใช้สร้างคุณค่าต่อไป ห้า กระบวนการทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง Ongoing Process เป็นกระบวนการในการพิจารณา วิเคราะห์ ตัดสินใจ และคาดเดา เกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมภายในและภายนอกองค์กร ตลอดจนโอกาสความน่าจะเป็นที่เป็นไปได้ในการเกิดเหตุการณ์ในอนาคต เช่น การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สังคม การเมือง ซึ่งก่อให้เกิดโอกาสและข้อจำกัด ซึ่งมีผลกระทบต่อจุดอ่อนและจุดแข็งขององค์กร เพื่อแสวงหาทิศทาง วิธีการนำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิทยาธร ท่อแก้ว ได้นำเสนอลักษณะทั่วไปของพนักงานมืออาชีพไว้ว่า การเป็นพนักงานมืออาชีพ ประกอบด้วยสองประการคือ หนึ่ง คนเก่ง การเป็นคนเก่งนั้นจะต้องมีความเก่งในสี่ด้าน ได้แก่ เก่งคน เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเยี่ยมกับบุคคลอื่น เก่งงาน เป็นผู้มีความสามารถในการทำงาน ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ มีความรับผิดชอบ ทำงานได้เกินเป้าหมาย และมีความสามารถในการปรับปรุงประสิทธิภาพงานอยู่ตลอดเวลา เก่งคิด เป็นผู้ที่มีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในการทำงาน และเป็นผู้ที่มีคำถามอยู่ตลอดเวลา ทำไม และทำไมไม่ เก่งเรียน เป็นผู้ที่ใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลา ชอบในการเรียนรู้ ทั้งจากการอ่าน การฟัง การสังเกต และฝึกทดลอง สอง คนดี พนักงานจะต้องเป็นคนดี มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและองค์กร มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี และมีคุณธรรม การเป็นพนักงานมืออาชีพ จะต้องประกอบด้วยการเป็นคนเก่งและคนดี การพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนเก่งและคนดี จะต้องประกอบด้วย สิบเอ็ด ส ดังนี้ หนึ่ง สะสาง เป็นการสะสางสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สะสางลักษณะที่ไม่ดี ได้แก่ โทสะจริต โมหะจริต ราคะจริต ทุจริต และวิกลจริต ออกไป และคงไว้ซึ่งจริตที่ดี คือ สุจริต พุทธิจริต โดยเฉพาะงานที่รับผิดชอบ จะต้องไม่คั่งค้าง รีบสะสางออกไปโดยเร็ว สอง สะสม เป็นการสะสมประสบการณ์ความรู้ ความดี เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สาม ส่วนรวม จะต้องมีส่วนรวมในการคิด ในการทำ ในการปรับปรุง ในการพัฒนา สี่ แสดงออก จะต้องเป็นคนกล้าในการแสดงออกทางความคิดและการกระทำ ไม่นิ่งดูดายโดยเฉพาะความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน และต้องแสดงผลงานออกมาให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ห้า สามัคคี ความสามัคคีคือพลังสร้างสรรค์ที่จะทำให้งานมีประสิทธิภาพ และก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันอย่างมั่นคง หก สะอาด จะต้องมีความสะอาดทั้งกาย ใจ และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เจ็ด สะดวก จะต้องรู้จักการอำนวยความสะดวกให้บุคคลอื่น และสร้างบรรยากาศในการทำงานที่สะดวก แปด สมาธิ การมีสมาธิที่ดีจะทำให้ความคิดที่เป็นระเบียบ ไม่ฟุ้งซ่าน และเป็นพื้นฐานของการทำงานที่ไม่มีข้อบกพร่อง ทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพสูง เก้า สร้างนิสัย จะต้องสร้างนิสัยที่ดีในการทำงาน การมีระเบียบและวินัย ในการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นในองค์กรและสังคม สิบ สื่อสาร จะต้องใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือในการทำงานร่วมกัน การสื่อความคิด การนำเสนอผลงาน การโน้มน้าวจูงใจ พนักงานจะต้องสร้างการยอมรับว่าเป็นบุคคลที่สื่อสารได้ดีเยี่ยม สิบเอ็ด สดใส จะต้องมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำงานอย่างมีความสุข ในการทำงาน พนักงานมืออาชีพจะต้องมีบริการอยู่ในหัวใจ พนักงานมืออาชีพจะต้องมีจิตสำนึกในการให้บริการตลอดเวลากับบุคคลภายในและภายนอก ซึ่งการบริการหมายถึงการทำกิจกรรมที่มุ่งเน้นการสร้างความพึงพอใจของผู้รับบริการเป็นหลัก การสร้างบริการให้กับผู้รับบริการนั้น เพราะคนเรานั้นมีความต้องการและความคาดหวัง ถ้าได้รับสิ่งที่ต้องการและคาดหวัง ก็จะก่อให้เกิดความพึงพอใจ และถ้าไม่ได้ตามที่คาดหวัง จะก่อให้เกิดความไม่พึงพอใจ ดังนั้น ความพึงพอใจเป็นเป้าหมายสำคัญของการบริการ โดยกิจกรรมในการบริการที่พนักงานจะช่วยกันพัฒนาและปรับปรุงสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ได้แก่ สถานที่ บรรยากาศ ที่ตั้ง จุดบริการ ทางด้านกิจกรรมในการสร้างความสัมพันธ์ หรือเรียกว่าสร้างสิ่งแวดล้อมทางจิตภาพ ได้แก่ การทักทาย การต้อนรับ ความจริงใจ การเอาใจใส่ การมีกิริยามารยาทที่ดี ความเป็นกันเอง และการมีทัศนคติที่ดีต่อกันในการทำงาน การทำงานมุ่งสู่ประสิทธิภาพสูงสุดนั้น พนักงานทุกคนในองค์กรจะต้องมีจิตสำนึก หรือมีสิ่งยึดเหนี่ยว และมีวัฒนธรรมในการทำงานมุ่งสู่ประสิทธิภาพร่วมกัน คือ สร้างสรรค์บริการเป็นเยี่ยม พัฒนาตนและองค์กรให้เป็นเลิศ คนและงานประสานกันเป็นหนึ่ง และหน่วยงานคือครอบครัวของเรา จึงอาจกล่าวได้ว่าองค์กรต่างๆที่ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องมีปัจจัยสำคัญร่วมกันดังนี้ หนึ่ง มีเทคนิควิธีการที่ยอดเยี่ยม วิธีการใหม่ๆที่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เน้นการทำงานร่วมกันเป็นทีม มีการพัฒนาและปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่ๆ รวมทั้งการนำเครื่องมือและเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เหมาะสมมาใช้ในการดำเนินงาน สอง มีพนักงานที่มีคุณภาพ พนักงานทุกคนเป็นพนักงานที่มีความรู้ความสามารถ มีความเต็มใจในการใช้ความรู้ความสามารถ เพื่อพัฒนางานที่รับผิดชอบให้เกิดผลสำเร็จ หรืออาจเรียกได้ว่ามีพนักงานมืออาชีพ สาม มีหัวหน้างานที่ชาญฉลาด หัวหน้าหรือผู้บริหารเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงแนวความคิด นโยบาย และวิธีการทำงานเพื่อมุ่งไปสู่ความเป็นเลิศ ผู้บริหารจะต้องมีความสามารถทางการบริหาร บริหารคน บริหารงาน ทรัพยากรขององค์กร และมีทักษะการเป็นผู้นำ ทักษะในการสื่อสาร สี่ มีจิตสำนึกร่วมกันเป็นเจ้าของกิจการ พนักงานทุกคนมีความรักและความศรัทธาในการทำงานร่วมกัน มีจิตสำนึกตลอดเวลาว่ากิจการนี้ทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของ ห้า มีบริการเป็นเลิศ การบริการเป็นหัวใจสำคัญที่พนักงานทุกระดับจะต้องพัฒนาการให้บริการที่ประทับใจ โดยมุ่งเน้นการบริการทั้งลูกค้าภายในและลูกค้าภายนอก